สวัสดีครับ พบกับ iDol-me อีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม ตุลานะครับ วันนี้ ต้องขอโทษเลยก่อนอื่น วันนี้ผมกำลังเตรียมตัวจะอัพ ไอตัว โฟโต้เซไอตัว ซี ดี นะครับผม High Tension แต่ว่าอยู่ในระหว่าง การแบบจะอัพโหลด ก็เคอรี่เขาก็โทรมาบอกนะครับว่าของมาส่งนะครับ ซึ่ง เป็นของที่ผมบอกเลยว่า ผมดีใจมากกว่า ไอ ซี ดี บี เอ็น เค สามชาติถึงมาส่ง เยอะเลย นะครับ เอาละ สำหรับผมก็ อันนี้น่าจะเป็น ห้าร้อย ลูกแรกนะครับผมที่น้องน้อง ซี จี เอ็ม ไปช่วยกันแพ็ค นะครับ แล้วก็เอามาส่ง ของส่งเมื่อวานนี้แล้วก็ถึงวันนี้นะครับ คือวันที่น้องแพ็คอะผมอยู่เชียงใหม่ แล้วผมก็บินกลับมา พอบินกลับมาปุ๊บของก็ส่งตามมา ถ้ารู้ว่าน้องเขาจะส่งไวขนาดนี้ ผมแวะไปเอาที่สวนเลยดีกว่า ไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับ นี่ ก่อนอื่นขอบอก เอ้ยถ้าผมพูดไปแล้วผมไม่ได้หมายความว่าแบบไม่ดีนะครับ ไม่ได้ sexual harassment นะ แต่ผมบอกว่ากลิ่นเมลอนแม่งหอมมาก หอมจริง หอมหอม หอม หอมอะแต่ว่ามันไม่ใช่กลิ่นเมลอนที่แบบสังเคราะห์อะไม่รู้ใคร ใครที่เคยกินไอ้พวกแบบ ขนมเมลอนอะไรเงี้ยรสเมลอน หรือว่าไอศครีมเมลอนอะไรเงี้ยที่มันเป็นหัวน้ำเชื้อที่มันจะมีกลิ่นหอมๆอะไรเงี้ยนะมันคือกลิ่นเมลอนที่มันปรุงแต่งขึ้นมาด้วยสารเคมี เพราะฉะนั้นอะมันจะแบบ กลิ่นมันจะแหลมกว่า อันเนี้ยกลิ่นมันจะแบบหอม หอมนวลๆหอมแบบธรรมชาติมากกว่า คือ ถ้าผม บอกคร่าวๆเลย ผมว่า เกรดของเมลอนที่เอามาแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้แบบเป็น ถึงกับเวอร์วังเป็นแบบว่าเกรดชั้นสูงแบบลูกละเป็นหมื่น <laughs> เหมือนญี่ปุ่นอะไรนะ แต่ว่า กินแบบนี้ถือว่าแบบ โลละแบบสามสี่ร้อยก็ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เอาละอันนี้ก็จะมีหน้าปกนะครับผมหน้ากล่อง เออก็จะมีรูปนะครับ แล้วก็มีการ์ดเหน็บมาให้นะครับผม ข้างในก็จะเป็น เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนข้างในนะครับ ก็จะเป็นแบบแบบนี้เป็นบุ ก็จะบุนี่มา มันหอมจริงพอเปิดกล่องแล้วแบบมันหอมมากอ่ะ คือมันพร้อมกินเลยอ่ะ ผมควรแบบทำคลิปรีวิวการกินเมลอนของ ซี จี เอ็ม ไหมอ่ะ แต่ว่า หอมหอมมันไม่ได้แบบ ผมคิดว่า เอ่อ วางไว้ข้างนอกเนี่ย แล้วพรุ่งนี้กินหรือว่าเอาไปแช่เย็นแล้วก็พรุ่งนี้กินเนี่ย กำลังอร่อยเลย ใช้ได้เลย อันนี้ก็คือกล่องนะครับ แล้วก็การ์ด เดี๋ยวขออนุญาตแกะการ์ดกับกล่องออกมาก่อนนะ ก็จะมีโลโก้นะครับ แล้วก็กล่อง กล่องสวยอะ นี่ ก็ข้างๆกล่องก็จะมีปลูกด้วยใจ เอ้ย ปลูกด้วยหัวใจ ดูแลด้วยความใส่ใย ปุ๋ยคือความห่วงใย อยากให้คุณได้รับไว้ดูแลนะครับผม รับไว้แล้วนะ น้องๆนะครับ แล้วก็ข้างๆก็เป็น นี่ หัวใจนะครับผม ด้านข้างนี้ ก็จะบอกว่าเป็น พันธุ์อะไรนะครับผม อันนี้จะเป็นเมลอนสีเหลืองนะครับ สีเหลืองทองจะไม่ใช่เมลอนสีเขียวแบบ ที่คนทั่วๆไปเห็นหรือว่าคุ้นเคยกันเท่าไหร่ ก็จะมีตัวอย่างรูป รูปไอ้ที่แจกๆมา ไอ้รูปที่แถมมาในกล่องนะครับผม วิธีการเก็บรักษาก็คือเก็บไว้นอกตู้เย็นได้ สิบ วัน แนะนำว่าอยู่ในนอกตู้เย็น ควรเก็บให้หลีกเลี่ยงแสงแดด เก็บที่อุณหภูมิห้องปกติ หลังจากได้รับสินค้าแล้ว หากเก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ได้ สิบสี่ วันนะครับผม อันนี้ก็คือ คำอธิบาย สินค้านะครับ อยากดูอะไรก่อน ผมอะ อ่ะ ขอดูรูปก่อนแล้วกัน ฟึบ เปิดมา พูดไม่ถูกเลย เปิดมาซองแรกก็นะครับ น้องปิงไม่ใช่ เดี๋ยวผมถูกแซวอีก สิตานะครับผม เซนเตอร์ melon juice นะครับผม น่ารัก ให้รูปนี้สิตาน่ารัก น่ารักมากเลย ต่อไปก็เป็นการนะครับผม โอ้ยมือสั่นเลยอะ ขอให้ได้แบบสีตาการ์ด ใบที่น้องเขียนผิดด้านแล้วกัน หวังมากไปป่ะ แต่ทำเสียงผมแม่งโคตรดีใจเลย อ่ะ ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่แล้ว ก็เป็นการ์ด ที่ยับอะครับผม คือมัน มันเสียบมาข้างบนแล้วไอ้ขอบบนมันก็จะยับหน่อย เป็นได้เป็นน้องเหม่อนะครับ จะมีไอ้ตรงด้าน คืออันเนี้ยมันยับมาเพราะว่า ขั้นตอนการ การเสียบของข้างบนนะครับผม มันก็เลยทำให้สอบขอบซองข้างบนเนี่ยมันยับ เนี่ย แล้วก็ ขอบล่างมันก็ยับ อันนี้เป็นยับจากการขนส่งนะครับ การ การใส่มาไม่ได้แบบ เราทำยับแต่อย่างใดก็ นี่แต่ก็แบบ มือสั่นฮะ ได้ ได้ ได้สีตาได้เซนเตอร์ melon juice ด้วย อยากได้กับสีตากับคณิงนะ แต่ว่า <sighs> คือแบบ ถึงผมจะสิ้นหวังไปแล้วกับ บี เอ็น เค ก็เหอะ แต่ผมก็ยังแบบว่า ยังรู้สึกว่าภูมิใจกับ กับ ซี จี เอ็ม ในเรื่องของการจัดการเรื่องของระบบอะไรเงี้ย เพราะว่า อันเนี้ยตาม ตามที่ทราบมาก็คือเมลอนอะชุดเนี้ยมันจะได้ประมาณต้นเดือนหน้าใช่ไหม แต่เหมือนกับว่าเมลอนมันออกมาก่อนแล้วให้ผลผลิตก่อน แล้วก็แพ็คแล้วก็ส่ง แล้วน้องๆชุดเนี้ยมันคือชุดที่น้องๆพวกมะมิงพวก ปริมะพวกนีน่าพวกนีนี่พวก สิตา ทั้งหลายหลายๆคนที่ว่างพี่ลีนะอะไรเงี้ยครับไปช่วยกันแพ็คแล้วก็ส่งมาให้ มันคือ process ที่เขาตั้งใจกันทำแล้วตั้งใจที่จะแบบ โปรโมทซิงเกิลที่สอง Melon Juice ของ ซี จี เอ็ม มากๆก็ รู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นครั้งแรกเลยอ่ะเหมือน มันดีใจเนาะผมว่ารู้สึกครั้งนี้มันดีใจมากกว่าแล้วก็ภูมิใจมากกว่าที่ที่ได้สนับสนุนน้อง มากกว่าแบบ ตอนตอนซื้อซิงเกิลหนึ่งศูนย์หกเชียงใหม่อ่ะก็คือผมยังรู้สึกว่าเฉยๆมันก็คือแบบ วงน้อง ซี จี เอ็ม ที่เราอยากจะสนับสนุนแต่พออันเนี้ยคือเห็นความตั้งใจในการทำงานเราดูแบบ เซมไปใช่ไหมเราได้ดู เอ่อที่พี่ลีนาประกาศว่าน้องๆจะไปปลูกเมลอนนะ จะมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยเราเห็นข่าวแล้วเราตามมาแบบตลอดถึงจะอยู่ห่างๆไกลๆหน่อยเพราะว่าผมอยู่กรุงเทพไงไม่ได้อยู่เชียงใหม่ เราก็จะเห็น ผ่านโซเชียลไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่า พอเราได้รับอ่ะอันเนี้ยมันคือ คือสิ่งที่น้องเขาเขาตั้งใจทำมาตั้งแต่ต้นแล้วก็รู้สึกว่าเออ แล้วก็รู้สึกโชคดีด้วยที่น่าจะเป็นหนึ่งในพันคนคิดว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านั้นไหมไม่รู้อะแต่คิดว่าน่าจะมี หนึ่งพัน อะตีคร่าวๆตามที่เขาบอกคือ หนึ่งพัน นะผมคิดว่า ผมดีใจที่ได้เป็นหนึ่งใน หนึ่งพัน ที่ที่ซื้อทันแล้วกันนะครับผมแล้วก็ได้รูป center ด้วยมันโคตรภูมิใจเลยพูดพูดผิดพูดถูกเลยอะ อ่ะโอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะอัพเลยแล้วกันนะครับจะรีจะรีบอัพแล้วก็ของ High Tension ผมขอเลื่อนไปก่อนเลยเพราะว่าคลิปผมถ่ายแล้วมันครึ่งชั่วโมงกว่ามันมีปัญหาเรื่องการอัพโหลดข้อมูล ขึ้น YouTube พอสมควรเพราะฉะนั้น คลิปนี้ ไม่ได้ดูเลย คลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ให้ดูด้วย ผมจะกินเมลอนด้วยความอร่อย และถ้าเป็นไว้ได้ผมจะ ถ่าย คลิป เมลอนในเวอร์ชั่นที่ผมกำลังจะเอาเข้าปากให้ทุกคนดูเป็นการ ให้ทุกคนอิจฉาผมเล่นนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณมากๆขอแบบไปกินเมลอนแล้วก็กินกายกับลูกของสิตาก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย